สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอการสอนประกอบการเรียนแบบ On Hand ค่ะ ก่อนอื่นเรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ ฟังเพลงแล้วลองเดากันดูนะคะ ว่าเรากำลังจะเรียนเรื่องอะไรกัน แล้วคำศัพท์ที่ได้มีคำว่าอะไรบ้าง ลองเดาความหมายดูนะคะ
A mouse is short, a giraffe is tall. A mouse is short, a giraffe is tall. A mouse is short, a giraffe is tall. But that's not all. Sing it with me. A bird is short, a bird is short. A tree is tall, a tree is tall. A baby is short, a baby is short. But Dad and Mom are tall. Tall, tall, tall. A mouse is short, a giraffe is tall. A mouse is short, a giraffe is tall. A mouse is short, a giraffe is tall. But that's not all.
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน คำศัพท์ที่ได้เขาแปลว่าอะไรบ้างคะ เรารู้ไหมว่าเรากำลังจะเรียนเรื่องอะไรกัน เรามาดูกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยนะคะ คำศัพท์ที่เราจะเรียนเรื่องขนาดค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราจะฟังเพลงไปเกี่ยวกับขนาดใช่ไหมคะ มีคำว่า short ด้วย เรามาดูนะคะ ว่าเขาแปลว่าอะไร อย่าลืมอ่านตามด้วยนะคะ
Short.
แปลว่าเตี้ยค่ะ
Tall.
แปลว่าสูง
Large.
แปลว่าใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่
Small.
เล็กค่ะ
Fat.
อ้วน
Thin.
ผอม
Thick.
หนาค่ะ
Thin.
ถ้าใช้กับสมุดนะคะ จะแปลว่าบางค่ะ เมื่อกี้ thin แปลว่าผอมใช่ไหมคะ ถ้าใช้กับสิ่งของจะแปลว่าบางค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคำศัพท์นักเรียนอ่านได้หรือเปล่า ถ้ายังไม่ได้นะคะ ลองไปย้อนไปดูแล้วก็ฝึกฟัง แล้วก็จำคำศัพท์ให้ได้นะคะ แล้วเรามาทำแบบฝึกหัดนี้กันค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบนะคะ ที่ถูกต้อง 1 2 หรือ 3 คะ คิดไว้เลยนะคะ แล้วเรามาฟังเฉลยกัน เฉลยคือ ข้อที่2นะคะ ข้อที่2 ตอบไว้ในใจเลยนะคะ เฉลยคือข้อที่1ค่ะ ข้อไหนคะ คิดไว้หรือยัง ข้อที่3ค่ะ ข้อไหนเอ่ย เลือกไว้เลยค่ะ เฉลยคือ ข้อที่1ค่ะ เลือกไปเลยนะคะ ข้อที่ถูกคือ2ค่ะ ข้อไหนคะ เลือกไว้เลยค่ะ คำตอบคือข้อที่2ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ คำตอบก็คือข้อ3ค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับแบบฝึกหัดที่ผ่านมา นักเรียนพอจะทำได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จำคำศัพท์ได้แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ อยู่ในหนังสือของนักเรียนค่ะ อยู่ในหนังสือเรียน ให้เราฝึกฟังแล้วก็อ่านตามไปด้วยนะคะ จะเป็นการแต่งประโยคนะคะ จากคำศัพท์ที่เราเรียนไป เพื่อบ่งบอกขนาดของสิ่งต่างๆ แล้วก็บ่งบอกคนได้ด้วยว่าเขามีลักษณะขนาดเป็นอย่างไรนะคะ
CD Script 12 for Students Book. Activity 4. Listen, read, and learn. A. Point and repeat. Let's learn about sizes. Short. The boy is short.
Tall. The girl is tall. Large. The yellow building is large. Small. The blue building is small. Fat. The dog is fat. Thin. The cat is thin. Thick. The blue book is thick. Thin. The green book is thin.
เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจบ้างหรือยัง การแต่งประโยคเพื่อบ่งบอกขนาดค่ะ ถ้าเข้าใจแล้วเรามาลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ครูจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่า แบบฝึกหัดที่เราจะทำนะคะ คุณครูจะกำหนดคำศัพท์มาให้ ซึ่งนักเรียนจำเป็นต้องคิดสิ่งของเองว่านักเรียนจะเอาคำศัพท์เนี้ยไปบรรยายขนาดของสิ่งของอะไร สมมติว่าครูให้คำว่า small ลองคิดดูสิคะว่าเราจะแต่งประโยคว่าอย่างไรดี เราจะเอาขนาดของอะไรดีคะ ครูจะยกตัวอย่างขนาดของ ball นะคะ ครูจะแต่งว่าลูกบอลลูกนี้มีขนาดเล็กนะคะ ก็จะได้ว่า the ตามด้วย ball สิ่งของที่เราจะบอกขนาดนะคะ ตามด้วย is แล้วก็ตามด้วยขนาดคือ small ประโยคนี้ก็จะได้ว่า the ball is small the ball is small ลูกบอลมีขนาดเล็กใช่ไหมคะ หรือว่าลูกบอลลูกนี้เล็กนั่นเอง คราวนี้นักเรียนสามารถทำได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าคะ เราลองมาฝึกกันดูนะคะ กับแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ หน้านี้เลย คุณครูจะกำหนดคำศัพท์มาให้นะคะ 1 ข้อจะมี 2 คำ นักเรียนจะต้องแต่ง 2 ประโยคนะคะ เพื่อบอกขนาดของสิ่งของ 2 สิ่ง เริ่มแรกนักเรียนก็ต้องวาดรูปนะคะ ว่านักเรียนจะแต่งประโยคเกี่ยวกับขนาดของสิ่งของอะไร ให้นักเรียนวาดรูปไปเลยค่ะ 2 รูป แล้วก็นำมาแต่งประโยคนะคะ ตัวอย่างข้อที่ 1 ครูให้คำว่า tall สูง แล้วก็ short เตี้ยนะคะ นักเรียนสามารถนำคำศัพท์ที่เคยเรียนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับสิ่งของ หรือสามารถค้นคว้ามาได้นะคะ ซึ่งจะไม่ซ้ำกับในหนังสือที่คุณครูได้สอนไปเมื่อตะกี้นะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลย ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูไปทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ See you next time.